การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รายงานผลการดำเนินงานตามจุดเน้นทักษะชีวิต ตามแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เรื่องนักเรียนดีมีโรงเรียนสะอาด โดยใช้วิธีการสอนทักษะกระบวนการเผชิญสถานการณ์ ข้าพเจ้า นางสาว Malida Waenlor ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านตูม นปค 15 กรปกลางอุปถัมภ์ ปัจจุบัน นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ความสำคัญและความเป็นมา เนื่องจากโรงเรียนบ้านตูม นปค 15 กรปกลางอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว้าง มีนักเรียนจำนวนมาก ส่งผลให้ในแต่ละวันมีขยะที่เกิดจากการอุปโภคบริโภคของทุกคน เช่น ถุงขนม ขวดน้ำ แก้วน้ำ ไม้ลูกชิ้น และขยะที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ หญ้า ทำให้บริเวณของโรงเรียนไม่สะอาด และไม่น่าเรียน โดยเกิดจากการทิ้งขยะไม่ถูกที่ นักเรียนไม่มีจิตสาธารณะในการเก็บขยะ และยังขาดความสามัคคีในการช่วยกันทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบอีกด้วย ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงจัดทำ Best Practice เรื่องนักเรียนดีมีโรงเรียนสะอาด เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องให้กับนักเรียนในการรักษาความสะอาด นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ทุกคนช่วยกันทำความสะอาดบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความพอเพียง ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน โดยใช้รูปแบบ PDCA และกระบวนการ PLC เข้ามีส่วนมาช่วยในการดำเนินกิจกรรม โดยการกำหนดประชุมคณะครูเพื่อเสนอปัญหา และร่วมกันวางแผน กำหนดวิธีการจัดการเรียนรู้ ประเมินผลและวิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรม โดยใช้วิธีสอน ทักษะ กระบวนการเผชิญสถานการณ์ ตามแผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน ได้แก่ ขั้นที่ 1 รวบรวมข่าวสาร ข้อมูล ข้อเท็จจริง ความรู้และหลักการ ขั้นที่ 2 ประเมินคุณค่าและประโยชน์ ขั้นที่ 3 เลือกและตัดสินใจ ขั้นที่ 4 การปฏิบัติตามกิจกรรมที่วางแผนไว้ และขั้นสรุป โดยมีการวัดและประเมินผลดังต่อไปนี้ คุณครูสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม ประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ความสามารถในการคิดและการใช้ทักษะชีวิต และประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้ผ่านตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ดังนั้น ผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาดังต่อไปนี้ ผลการดำเนินงาน จากผลการดำเนินงานทำให้นักเรียนมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการรักษาความสะอาด มีความรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ลงมือปฏิบัติจริง ทุกคนช่วยกันทำความสะอาดในเขตพื้นที่รับผิดชอบ คัดแยกขยะได้ถูกวิธี ทำให้ผ่านเกณฑ์การประเมินความสะอาดในทุกๆวัน สามารถต่อยอดและขยายผลดังต่อไปนี้ การนำขยะบางชิ้นมารีไซเคิลหรือนำไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเงินได้ สร้างรายได้เสริมให้กับนักเรียนในอนาคต ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ